อะโทมี่เป็นประภาคารส่องแสงให้ฉันค่ะ เพราะตอนที่ฉันลำบากอะโทมี่ส่องแสงให้ฉันสามารถว่ายน้ำออกมาได้จากตรงนั้น ดิฉันเห็นว่าอะโทมี่ทำให้เกิดความเป็นไปได้ เพียงแค่ขยันและซื่อสัตย์ไม่ว่าใครก็ประสบความสำเร็จได้ ดิฉันก็เลยเชื่อและลองทำกับอะโทมี่ดูค่ะ และนั่นทำให้ได้รู้ว่าฉันมาถูกทางแล้ว สวัสดีค่ะ ดิฉันรอยัลมาสเตอร์คังยอนฮีค่ะ เมื่อช่วงปลายปี 1970 ฉันกับสามีเริ่มทำสวนดอกไม้กันที่เกาะเชจูค่ะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้จากเนเธอร์แลนด์แล้วก็เอามาปลูก พอมันออกดอกก็เอาไปขาย แล้วเอาเงินที่ขายดอกไม้ได้มาซื้อที่และลงทุนเพิ่มค่ะ ทำแบบนี้ไปจนมีไร่ดอกไม้ประมาณ 31 ไร่ค่ะ และเริ่มคิดว่าคงถึงเวลาที่จะเปิดสวนดอกไม้ให้คนมาเที่ยวแบบที่เคยฝันไว้ได้แล้ว ปีนั้นเองฉันได้ลงทุนซื้อเมล็ดดอกไม้จากเนเธอร์แลนด์มา 3 ล้านบาท และปีนั้นเองก็เกิดวิกฤต IMF ค่ะดอกไม้ที่ปลูกไว้ทั้งหมด 31 ไร่ขายไม่ได้ต้องทิ้งหมด จู่ๆทุกอย่างก็ล้มลงภายในวันเดียวแล้วก็มีหนี้เป็นล้านค่ะ จ่ายหนี้เป็น 10 ปีแต่ก็เหมือนหนี้จะไม่ได้ลดลงเลย ใช้ชีวิตแค่จ่ายดอกเบี้ย ดิฉันรู้สึกเหมือนลอยอยู่กลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง ดิ้นรนมาเป็น 10 ปีแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ แล้วตอนนั้นเองก็มีเพื่อนมาแนะนำธุรกิจขายตรงพอคิดว่าถ้าเราทำได้ดีแล้วก็คงจะจ่ายหนี้ได้ แต่ว่าสามีคัดค้านรุนแรงมาก เขาบอกว่าขายตรงสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นยังไงก็ไม่ยอมให้ทำค่ะ แต่ดิฉันมีความตั้งใจแรงกล้า จึงพูดไปว่าต่อให้ต้องหย่าร้างกันก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะต้องแยกทางกับคุณ แต่ฉันก็ไม่อยากให้ลูกเราเป็นหนี้ต่อ เราเลยย้ายจากเกาะเชจูมากรุงโซลค่ะ ดิฉันเริ่มแบบไม่มีความรู้อะไร รู้แค่ว่ามันดี แต่ทำได้แค่หาเงินไปวันๆยังใช้หนี้ไม่ได้ค่ะ ในขณะที่กำลังท้อแท้ว่าคงหาเงินไม่ได้แน่ๆ ดิฉันก็ได้ยินข่าวว่าคนรู้จักเริ่มทำธุรกิจเครื่องสำอางเลยแวะไปทักทายเขา ดิฉันก็เลยได้พบกับอะโทมี่ค่ะ เวลาฉันได้ลองทำแล้วไม่ว่าจะบริษัทอะไรฉันจะลองทำให้ครบ 3 เดือนก่อนค่ะ นี่คือความเชื่อของดิฉันอะโทมี่เองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นค่ะ ดิฉันก็เลยลองสัก 3 เดือนและใช้ผลิตภัณฑ์ดู แต่ก็ได้เห็นว่ามีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นจริง สรุปก็คืออะโทมี่คือของจริงค่ะ เพราะมันเกิดการซื้อซ้ำขึ้น คนเข้ามาหาเพราะเขาชอบสินค้า เราสามารถทำได้เพราะสินค้าเหมือนมันเป็นขา ไม่ใช่ทำได้เพราะขาเราค่ะ สินค้าอะโทมี่เกิดการซื้อซ้ำถึง 80% ค่ะ พอได้เห็นก็มั่นใจค่ะ ตอนเขียน Life Scenario ดิฉันเริ่มมีฝันในใจเกิดขึ้นอีกรอบค่ะ ครอบครัวล้มละลายภายในพริบตา แต่ Life Scenario ก็ได้ทำให้ความฝันฉันกลับมาค่ะ ดิฉันเพิ่งย้ายบ้านเมื่อไม่นานนี้ บ้านเก่าดิฉันเป็นคอนโดขนาด 56 ตารางเมตร แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่คอนโดลอตเต้แคสเซิลขนาด 112 ตารางเมตร ใน Life Scenario ดิฉันเขียนเอาไว้ว่าจะย้ายบ้านให้ได้ภายในสิ้นปี 2018 แต่ได้ย้ายจริงเดือนพฤษภา 2019 ก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เขียนไว้นะคะ ขอแค่มีความกล้าและเรียนรู้ ผลลัพธ์ที่ได้จากการมีความเชื่อและลงมือทำ ผลลัพธ์ที่ได้มามันยิ่งใหญ่มากค่ะ ช่วงนี้ดิฉันเดินทางไปสปอนเซอร์คนทุกเดือนเลยค่ะ ดิฉันไม่มีคนรู้จักที่ต่างประเทศเลย แต่เพราะต้องสปอนเซอร์ partner ก็เลยได้มี partner 8 ประเทศเลยค่ะ ทุกเดือนดิฉันจะไปไทย เวียดนาม จีน และหลายๆประเทศ การได้ผจญภัยประเทศที่เราไม่รู้จักนี่มันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังวางแผนว่าจะไปเม็กซิโกและนิวซีแลนด์อยู่ค่ะ ดิฉันจะเอาประสบการณ์ตลอด 10 ปีของดิฉัน ส่งต่อให้ partner ส่วนตอนว่างก็จะไปท่องเที่ยวค่ะ มีสิ่งหนึ่งที่ใน Life Scenario ดิฉันเขียนเอาไว้เพื่อตัวเองค่ะ ก็คือการเรียนรู้ สามีและลูกชายคนเล็กของดิฉันจบมหาวิทยาลัยโซลค่ะ ลูกชายคนโตจบคณะแพทย์มหาวิทยาลัยโครยอ และตอนนี้เป็นหมออยู่ค่ะ ดิฉันจบแค่ม.ปลายเองค่ะ นั่นเลยทำให้ดิฉันอยากจะเรียนรู้ตลอดค่ะ ดิฉันเลยวางแผนเกี่ยวกับการเรียนและเขียน Life Scenario ค่ะ ตอนนี้ดิฉันกำลังจะเรียนจบมหาวิทยาลัยไซเบอร์ที่เรียนมาเกือบ 4 ปีค่ะ วิทยานิพนธ์และรายงานฉบับสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และได้เรียนหลักสูตร GS ของมหาวิทยาลัยคยองกี เรียนหลักสูตรผู้นำ หลักสูตร SPT ของมหาวิทยาลัยทงกุก ฉันกำลังไปตามฝันที่วาดไว้ ตอนนี้ดิฉันกำลังทำตามความฝันที่อยากเรียนของดิฉันอยู่ ปัจจุบันดิฉันไม่เหลืออะไรค้างคาใจแล้วค่ะ ใช้หนี้หมดแล้วไม่เหลืออะไรติดค้างแล้วค่ะ ตอนนี้อยากใช้ชีวิตที่มีการแบ่งปัน ซึ่งนี่คือ Life Scenario ที่ดิฉันเขียนใหม่ค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าในโลกนี้มีอะไรที่แบ่งปันกันได้เยอะเลย เมื่อไม่นานนี้มีโครงการชื่อว่าเดินทางด้วยกันเพื่อความสบายใจ เป็นการช่วยเหลือในการเดินทางของผู้พิการหรือผู้สูงอายุ ดิฉันก็อบรมอยู่ค่ะ เป็นเพื่อนคุย ตอนไปไหนมาไหนก็อยู่ข้างๆ คอยดูว่าต้องการอะไรไหม อย่างน้อยดิฉันก็ได้ช่วยเหลือคนรอบข้าง ในขอบเขตที่ดิฉันทำได้ นี่คือความตั้งใจของดิฉันค่ะ เปิดโลกใหม่ด้วยความกล้าและความตั้งใจ สิ่งที่ดิฉันทำได้ดีในชีวิตของดิฉัน ถึงสามีห้ามและจะชวนหย่า แต่ดิฉันก็ยังเลือกที่จะทำ ถ้าตอนนั้นดิฉันยอมแพ้ทุกวันนี้ดิฉันก็คงไม่ได้เจอโลกแบบนี้หรอกค่ะ ตอนที่เริ่มทำธุรกิจแรกๆ คนรู้จักที่ดิฉันเคยชวนทำแล้วเขาปฏิเสธ ตอนนี้เขาอิจฉาดิฉัน ตัวดิฉันเองก็ค่อยๆเป็นคนที่มีอิสระที่อยากทำอะไรก็ได้ค่ะ ชีวิตดิฉันเปลี่ยนไปมาก ด้วยการเขียน life scenario ทุกคนก็ลองเขียน life scenario ดูนะคะ ชีวิตของคุณก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้แน่ๆค่ะ